ลุ่มน้ำนัมมทา จินตนิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา บทที่ 7 ประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีประโยชน์ ในสมัยนั้นโสวรรณะคงใช้นิติธรรมอันสืบต่อกันมาแต่โบราณไม่ได้เปลี่ยนแปลง การวินิจฉัยอรรถคดีคงถือหลักการลงโทษค่อนข้างรุนแรงมีอำมาตย์ตำแหน่งอัคคัสสะ คือผู้ตัดสินความดำเนินการกำหนดโทษลักทรัพย์คงถือกำหนด5 มาศกคือ1 บาท เป็นการตัดสินว่าได้ทำโจรกรรมอันควรแก่การลงโทษ ส่วนการจะลงโทษรุนแรงเพียงไรคือจองจำก็ตามนิรเทศก็ตามประหารชีวิตก็ตามย่อมมีเงื่อนไขตามควรแก่เหตุ แต่ถ้าเป็นโทษเนรเทศหรือประหารชีวิตคณะอำมาตย์ผู้วินิจฉัยก็มักกราบทูลแด่พระราชาเพื่อทรงวินิจฉัยชี้ขาดอีกครั้งหนึ่ง มาถึงรัชสมัยของพระราชาผู้ครองกรุงพันธุมาดีปัจจุบันพระองค์ไม่ทรงเลิกนิติธรรมโบราณนั้น แต่ทรงสั่งการส่วนพระองค์ตามพระราชอัธยาศัย เมื่อมีคดีที่ต้องลงโทษเกิดขึ้นโดยทรงคำนึงว่าทำไฉนจะหาประโยชน์จากบุคคลผู้ไม่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้จงได้การลงโทษนั้นอย่างหนึ่งเพื่อให้ผู้ทำผิดเข็ดหลาบและกลับตัว อีกอย่างหนึ่งเพื่อให้ผู้อื่นที่ได้ทราบข่าวการลงโทษตั้งอยู่ในความสำรวมระวัง ไม่กล้าทำผิดเพราะเกรงว่าตนอาจจะถูกลงโทษเช่นนั้นบ้าง ความประสงค์สองประการนี้มีมาแต่อดีตกาลแต่การหาประโยชน์ให้ได้จากผู้ที่ควรแก่การลงโทษนั้น ยังไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดกระทำเป็นตัวอย่างพระองค์จึงทรงเพ่งเล็งที่จะให้ผู้ควรแก่การลงโทษเหล่านั้นได้ใช้แรงงานทำประโยชน์แก่มหาชนอย่างมากเป็นพิเศษ นักโทษอาจได้รับอาหารพอควรแก่อัตภาพแต่จะไม่ได้รับค่าจ้างใดๆคงต้องทำงานอันเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมเรื่อยไปวันแล้ววันเล่า จนกว่าจะถึงกำหนดหมดโทษหรือสิ้นชีวิตไปก่อน แต่ก็ได้มีพระราชกำหนดมิให้ปฏิบัติในทางโหดร้ายทารุณต่อนักโทษเหล่านั้น ให้มีเวลาพักผ่อนในระหว่างพอสมควร เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้พักงานได้เพื่อรับการเยียวยารักษาตามควรแก่โรค เพราะความมุ่งหมายในการนี้ก็เพื่อจะหาประโยชน์เท่าที่จะหาได้จากบุคคลผู้ไร้ประโยชน์เหล่านั้น ไม่เพ่งเล็งว่าคนที่รู้ข่าวจะเกรงกลัวหรือไม่ เพราะการเพ่งเล็งดังกล่าวมานี้ได้มีอยู่แล้วในการจองจำในการประหารในการเนรเทศเป็นต้น การให้ทำงานจึงเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ด้วยเจาะจงเพียงอย่างเดียวคือการให้คนเหล่านั้นได้มีโอกาสใช้เรี่ยวแรงของตนทำถนนบ้างทำคันกั้นน้ำบ้างถมดินบ้างขุดบ่อบ้างถางป่าทำทางบ้าง สุดแต่จะมีงานอะไรที่เหมาะสมในส่วนการควบคุมไม่ให้หนีในระหว่างทำงานได้มีการระมัดระวังเป็นพิเศษทั้งรอบนอกและรอบใน นอกจากนั้นยังมีการล่ามโซ่ที่เท้าอีกด้วยเป็นแต่ขยายความยาวของโซ่พอให้เดินได้ จึงเป็นอันว่าผู้ที่ถูกกำหนดให้ทำงานเป็นการลงโทษนั้นมีชีวิตอยู่แต่ละวันเพื่อถูกใช้ทำงานเท่านั้น จะมีดีอยู่บ้างก็คือไม่ถูกลงโทษทารุณเฆี่ยนตีหรือทรมาน ปรากฏว่ามีถนนยาวหลายสายลำรางระบายน้ำหลายสายและงานอื่นได้สำเร็จลงได้ด้วยแรงของนักโทษเหล่านั้น พระราชามีพระดำรัสให้คณะอัคคัสสะ พิจารณาวินิจฉัยเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่เสด็จตรวจเหตุการณ์ทางภาคตะวันตก โดยให้คณะอำมาตย์ที่ร่วมเสด็จเป็นผู้ชี้แจงแก่คณะผู้วินิจฉัย เมื่อตกลงประการไรให้กราบทูลให้ทรงทราบเพื่อทรงชี้ขาดในภายหลังอีกครั้งหนึ่ง ในคดีแรกเจ้าพนักงานภาษีผู้เลียบเคียงเรียกค่าป่วยการจากพระราชาผู้ปลอมพระองค์ทั้งที่ไม่มีของต้องห้ามผ่านด่านภาษีนั้น ได้รับวินิจฉัยว่ามีโทษผิดไม่เต็มที่เพราะไม่ได้ขู่บังคับเรียกร้องเอาเงินหรือสิ่งของโดยตรง หากเป็นการเลียบเคียงวกวนพูดตามวิสัยของคนมักได้ จึงควรให้พ้นจากหน้าที่ผู้เก็บภาษี และให้ทำงานแก่ส่วนรวมเป็นเวลา1 ปีเสมือนหนึ่งเป็นการใช้กรรมที่ทำให้หลายคนต้องจำใจให้ข้าวของเงินทองเพื่อซื้อหรือแลกเปลี่ยนกับความสำราญพระราชาทรงอนุมัติตามคำวินิจฉัยนั้นเป็นแต่ตรัสว่าเมื่อพ้นกำหนดเวลาทำงานแล้วให้กราบทูลให้ทรงทราบเพื่อจะทรงจัดให้ทำงานอย่างอื่นใหม่ และมีพระราชดำริจะให้เป็นเจ้าหน้าที่ปัดกวาดพระลานหลวง ในคดีต่อมานายบ้านเป็นคนดีเป็นที่รักของมหาชนแต่ภริยาของนายบ้านคอยกีดกันไม่ให้ว่ากล่าวตักเตือนบุตรกลับให้ท้ายจนบุตรเป็นคนเกเรทำความเดือดร้อนแก่เพื่อนบ้าน วินิจฉัยให้นายบ้านได้รับคำชมเชยที่ไม่ส่งเสริมผู้ผิดแม้จะเป็นบุตรของตน และยอมชดใช้เมื่อบุตรทำความเสียหายแก่ผู้อื่น และให้ตำหนิที่เกรงใจภริยามากไปจนบางครั้งยอมปฏิบัติตามในทางที่ผิด แต่ก็ควรให้ดำรงตำแหน่งนายบ้านต่อไปส่วนภริยาของนายบ้านซึ่งบางครั้งถึงกับข่มขู่รุกรานผู้เสียหายที่มาฟ้องเกี่ยวกับความประพฤติแห่งบุตรของตนนั้นให้ตำหนิและปรับเป็นเงิน100 กหาปณะ รวมทั้งรับการอบรมก่อนปล่อยตัวกลับ เพื่อมิให้อาศัยตำแหน่งของสามีทำการอันมิควรและเพื่อให้รู้จักอบรมบุตรธิดาไม่ส่งเสริมในทางผิด บุตรชายของนายบ้านที่ประพฤติตนเป็นคนเกเรก่อความเดือดร้อนแก่ชาวบ้าน ให้ทำงานเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมในความควบคุมของเจ้าหน้าที่พันธนาการเป็นเวลา1 ปีแล้วจึงส่งตัวกลับไปอยู่ในความดูแลของมารดาบิดาต่อไป พระราชาทรงอนุมัติตามคำวินิจฉัยนั้นอีก ในคดีที่3มีหัวหน้าเจ้าหน้าที่ผู้รักษาความสงบผู้เป็นคนใจดีแต่มักเมาเหล้าในเวลาทำงานและทำเมินเฉยต่อพวกนักเลงผู้ข่มขู่ชาวบ้านฝ่ายหนึ่ง กับคณะนักเลงอีกฝ่ายหนึ่งวินิจฉัยเป็นสองส่วน คือหัวหน้าเจ้าหน้าที่ถือว่ามีความบกพร่องในการงาน ให้ย้ายไปเป็นเจ้าหน้าที่ถางป่าและทำถนนทางป่าภาคใต้ ภายใต้การควบคุมของผู้อื่นแต่คงรับราชการอยู่เพียงย้ายงานและลดตำแหน่งลงไป ส่วนคณะนักเลงที่ขู่เอาเงินค่าจอดเรือและเรียกเงินค่าคุ้มครองจากชาวบ้านวินิจฉัยว่ามีความผิดในข้อที่ไม่ประกอบสัมมาชีพ ให้ส่งตัวไปทำงานแบบบังคับให้ทำและมีโซ่ล่ามเท้ากันหนีโดยคิดจำนวนปีจากอายุจริงคือให้ตั้งเกณฑ์อายุ16เป็นหลัก เมื่อมีอายุเกิน16ไปกี่ปีก็ทำงานนานเท่านั้นและการถามอายุได้มีก่อนคำวินิจฉัยแล้ว จึงไม่มีทางที่คนเหล่านั้นจะบอกกล่าวลดจำนวนอายุลงได้ ในนักเลงเหล่านี้ผู้มีอายุน้อยก็ถึง25ปีส่วนผู้มีอายุมากถึง40ปีแต่ละคนจึงมีโอกาสได้ทำประโยชน์แก่มหาชนคนละไม่น้อยกว่า9ปี ส่วนคนมีอายุมากก็ต้องทำงานถึง24ปีนานพอที่จะทำถนนสายยาวๆได้สายหนึ่งด้วยแรงของคนคนเดียว ในคดีที่ 4 นายบ้านและเจ้าหน้าที่ผู้รักษาความสงบร่วมมือกันตั้งบ่อนการพนันวินิจฉัยว่าผิดทั้งสองฝ่าย ให้พ้นจากหน้าที่ผู้รักษาความสงบและตำแหน่งนายบ้าน กับปรับคนละ500กหาปณะและให้ทำงานเพื่อประโยชน์แก่มหาชนคนละ6 เดือนพ้นโทษแล้วถ้าไม่มีอาชีพให้เจ้าหน้าที่จัดอาชีพรับช่วยเหลือต่อไป ในคดีที่ 5 หัวหน้าราชบุรุษผู้ขู่ตวาดพระราชาในขณะที่ไปแจ้งความผ้าหายกับคณะโจรลักผ้าวินิจฉัยเป็นสองส่วน คือหัวหน้าราชบุรุษถือว่าบกพร่องต่อหน้าที่ไม่สนใจในความทุกข์ยากของมหาชน คอยแต่จะเรียกร้องให้ชาวบ้านแสดงความเคารพวินิจฉัยพ้นจากหน้าที่เดิมไปทำหน้าที่ใหม่ เป็นพนักงานถางป่าและทำถนนส่วนโจรลักผ้าสองพับนั้นวินิจฉัยลงโทษตามความยาวของผ้า คือผ้าสองพับยาวพับละ10 วาจึงรวมเป็น20 วาให้โจรทุกคนทำงานที่บังคับให้เป็นเวลา20 ปีพ้นโทษแล้วให้เจ้าหน้าที่จัดอาชีพพิจารณาจัดให้ต่อไป ปรากฏว่าคำวินิจฉัยของคณะอำมาตย์เป็นที่พอพระราชฤทัยของพระราชา จึงมิได้มีการแก้ไขคำตัดสินนั้นเพียงแต่ตรัสให้นายบ้านที่ได้รับคำชมเชยเข้าเฝ้า ตรัสสนทนาด้วยพร้อมทั้งให้พระราชทานผ้าหนึ่งพับแล้วตรัสสั่งให้เดินทางกลับไปดำรงตำแหน่งนายบ้านตามเดิม มีพระราชดำรัสให้สำรวจผลการทำงานประจำวันของผู้ถูกลงโทษให้ทำงาน แล้วกราบทูลให้ทรงทราบทุกเดือนและเมื่อครบปีก็ให้แจ้งจำนวนผู้ที่ยังต้องทำงานผู้พ้นโทษผู้เข้ามารับโทษใหม่ งานที่ทำได้ตลอดปีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างงานอื่นๆจงยกไว้ เมื่อมีการจัดให้ทำงานโดยวิธีนี้แล้วถนนสายพันธุมาดีกับเมืองภาคใต้ก็เสร็จเรียบร้อย อาจติดต่อกันโดยสัตว์พาหนะหรือยานพาหนะอย่างสะดวกทั้งที่แต่เดิมจะต้องบุกป่าดันด้นไป ต้องคดค้อมอ้อมเลี้ยวค้างแรมยากลำบากเป็นอันมากแต่เมื่อทำเสร็จก็อาจเดินทางด้วยม้าฝีเท้าดีเพียงเช้าชั่วค่ำไม่ต้องค้างแรมระหว่างทาง